สวัสดีตอนบ่าย3 โมงครับ อยู่กับช่องป่ะปี๊ยอนะครับ วันนี้ผมเอาตัว Zontes มาคุยกันเรื่องวัสดุ ที่ใช้ในการประกอบนะครับ แล้วก็แถมด้วย Forza ตัวเก่าที่มีอยู่นะครับ จะเปรียบเทียบกันยังไง เดี๋ยวไปดูนะครับ โอเค ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก็คงจะเห็น Zontes รุ่นนี้นะครับ ผ่านมีเดียอื่นๆนะครับ มากมายแล้ว แต่วันนี้ผมจะพาไปดูใกล้ๆว่ามันมีอะไรนะครับ ที่ผมลองใช้งานแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าประทับใจนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ในการรับรู้ของผมเนี่ย ผมเคยใช้ตัวนี้มาครับ ตัว Forza Gen 1 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เคยชินกับวัสดุงานประกอบของตัว Honda นะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเลย อันอะไรที่เคยถูกใจไม่ถูกใจก็จะถูกนำมาเปรียบเทียบกับเจ้า Zontes 350E คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือชิลนะครับ ชิลตัวนี้เป็นสี smoke นะครับ แล้วเวลามันฟังเสียง ดีดให้ดูเปิดกว้างๆหน่อย นะเสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ วัสดุเนี่ยมันต้องเป็นโพลีคาร์บอเนตอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีชา มีจุดยึดน็อตอยู่ 4 จุดตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็มีหัวที่ทำจากยางนะครับ ทำจากยางนี่คือปิดรูน็อตเอาไว้ เวลาแก้ไขก็สีตรงนี้ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีรูอยู่นะ ตรงนี้มีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหม โอเค เนี่ยผมสั่งไอ้ตัวที่จับ GPS มาสงสัยมันจะติดกับรูนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ากันจริงๆถามว่าจำเป็นไหมกับการติด GPS ก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ผมลองสั่งมาก่อนไหนๆมันก็สั่งที่อาลีแล้วนะครับ ตัวงานประกอบวัสดุนะครับ ตัวเนื้อของไอ้ตัวเนี้ยอะไรวะ ตัวเปลือกมันนะครับ ถ้าเทียบกับตัวของพวก Honda เอาจริงๆนะครับ ผมก็ยังแอบรู้สึกว่างานของด้านงานบ้านเราเนี่ย ตัวเนื้อตัวนี้มันจะแน่นกว่านะครับ แต่งานสีก็ใกล้เคียงกันนะครับ งานสีก็ใกล้เคียงกัน นะครับ แต่เคาะดูแล้วผมรู้สึกตัวนี้มันป้องกว่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแย่กว่านะ ไอตัวนี้ก็มี อันเนี้ยเพราะน่าจะแบบ โป่งพอๆกัน แต่ลักษณะของตัวนี้มันจะมีความป้องกว่า <laughs> มีเสียงแหลมๆมากกว่า ก็เป็นไปได้ว่าตัวนี้มันอาจจะแน่นกว่า หรือบางกว่าอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ไม่ได้เลยจะจับดูแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ มันมีความแตกต่างอะไร แต่คงบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง นะครับ ส่วนเรื่องของงานผลิตงานประกอบผมบอกแล้วว่า Zontes เขาสุดนะครับ ดูนะครับรูปงานประกอบตามช่องตามอะไรแบบเนี้ย แทบ แบบว่า <laughs> ไม่ต้องติเขาเลยครับ ค่อนข้างโอเคเลย อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย เห็นไหมครับ งานประกอบของ Honda ที่เห็นมันง้างอยู่อย่างเงี้ย ง้างตั้งแต่วันแรกที่ซื้อป้ายแดงนะครับ <laughs> แต่ว่าดูงานประกอบของ Zontes เห็นไหมครับ เรียบเนียนกิ๊บ โอเค ถ้าที่พอสู้ได้ก็ผมว่า X-Max เนี่ย งานประกอบดีกว่าตัวนี้ ตอนที่ X-Max ออกมาผมก็ไปคล่อมนะครับ ตอน Forza 3 โฉมใหม่ 350 ออกมาผมก็ไปคล่อม สรุปแล้วที่ผมไม่ได้ซื้อทั้ง2ตัวนั้น อย่างหนึ่งก็คือไม่มีเงินนะครับ เรื่องหลักๆ <laughs> อย่างที่2ก็คือทรงท่านั่งมันไม่เหมือนกัน อันนี้เบาะมันจะเตี้ยอยู่ที่ประมาณ 710 ขนาดตัวนี้อยู่ที่ 770 นะครับ มันก็ผมสรุปผมไม่ชอบท่านั่ง แต่ตัวเนี้ย เอ้าถ้าไม่ชอบแล้วทำไมซื้อคันนี้ ก็ราคามันโดนอะ <laughs> ก็ยอมปรับตัวนั่งให้มันสูงขึ้น นะครับ แล้วก็ยอมปรับตัวนั่งให้มันสูงขึ้น เพื่อที่เราก็จะได้ทุกอย่างที่เราต้องการ นะครับ <laughs> โอเค เรามาคุยกันเรื่องวัสดุเนาะผมลืมไป นี่คืองาน ABS นะครับ งาน ABS ตรงนี้จะเห็นว่าการเก็บงานอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเรียบร้อยอย่างที่บอก ตัวนี้แกะง่ายๆนะครับ งัดขึ้นมาก็แกะง่าย งานพวกนี้โอเค วัสดุตรงนี้เป็น ABS นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ABS คุณภาพเหรอก็เทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงกับ ABS คือจับแล้วบิดดู เนื้อสัมผัสทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับงานไทยนะครับ ก็โอเคนะครับ ดูงานวัสดุ ดูงานตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เซาะร่องเนาะแล้วก็มียางโผล่ขึ้นมา อันนี้เป็นส่วนที่ผมชอบมาก มันจะดูมีรายละเอียดกับตัว Forza ตรงนู้นนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นยางเรียบๆ ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวรุ่นใหม่ก็จะเป็นแผ่นยาง แผ่นเดียวเหมือนกันนะ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็จะพอมีรายละเอียดเยอะกว่า มันก็จะมีจุดประกอบที่มันเยอะกว่า นะครับ ในระยะยาวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ในระยะต้นเนี่ยคือมันสวยกว่าแน่นอนนะครับ ไม่รู้เสียงมอเตอร์ไซค์เข้าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเสียงมอเตอร์ไซค์เข้าหรือเปล่า แต่ถ้าเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ติดไมค์ไว้แล้วแหละ แล้วก็เสียงผมอาจจะมีแหบๆนิดหน่อยเพราะว่าเป็นหวัด อันนี้ วัสดุที่เป็นแม็กนะครับ แล้วก็ตัวโช้คตัวนี้นะครับ ก็จะมีความ จะพูดยังไงดีผมว่ามันพอๆกันแหละนะ แต่ลักษณะของการยึดตัวเนี้ย ยึดตรงจุด กับตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ เห็นไหม จะไม่เหมือนกัน แม็กเขาก็พิมพ์ตา Zontes เลยนะ Zontes เนี่ยครับผมว่าเขา โดยจากที่เขาบอกว่าเขาทำไอ้อะไรนะ ทำไอ้โรงงานทั้งหมดอยู่ในโรงงานเดียวนะครับ คือควบคุมซัพพลายเออร์อยู่ในที่เดียวเนี่ย มันก็จะทำให้การควบคุมอะไรมัน ผมว่าแนวคิดจะคล้ายๆกับ Tesla ตัว Giga Factory ครับ ก็คือผลิตทุกอย่างในโรงงานเดียวเลย นะครับ ก็ควบคุมคุณภาพได้ง่ายกว่า มองจากด้านตรงก็จะเห็นว่าสายซิ่งต้องไปเอาลงแน่นอนตรงนี้นะครับ ป้องแป้ง อันนี้โอเค ไฟท้ายนะครับขอโทษครับไฟหน้า นี่คือวัสดุไฟหน้า ขอให้ดูนะครับ โอเค โอเคตัวเปลือกตรงนี้จะเป็น ABS นะครับแต่ตัวเนี้ย โดนแรกๆผมนึกว่าเป็น ABS แต่ดูเหมือนจะเป็นพลาสติกทำเป็นงานทำงานสี นะครับ น่าจะเป็นคนละชิ้นกับตัวนี้นะ แต่ดูงานประกอบดีครับ คืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคนละชิ้นหรือมันเป็นชิ้นเดียวกันนะ แต่มันประกอบกันเข้าเนียนมากเลยอะ หรือมันชิ้นเดียวกันวะ <laughs> ดูเหมือนมีรอยต่อนะมีรอยต่อ มีรอยต่อ แต่เข้างานเนียนมากเลยนะฮะ เห็นปะ ตัวนี้งานสี โอเค ตัวนี้จะต้องลายแน่นอนเพราะว่าลูกจะต้องเหยียบ นะครับ มาดูตัวนี้ข้างในที่บอกว่าเป็นยาง ตัวนี้เป็นยาง ก็ พอมันเป็นยางเวลาวางของเรารู้สึกว่าของเรามันได้รับการทนุถนอมเข้าใจไหมครับ <laughs> อันนี้อะไรวะ เขาบอกว่า immobilizer สมมุติว่ากุญแจดับ ให้เอากุญแจมาแปะตรงนี้ถ้ากุญแจแบตหมดนะครับให้กุญแจมาแปะตรงนี้ โอเค เนี่ย ตรงไหนอีกอ๋อเรื่องวัสดุที่เป็นโลหะที่ผมชอบนะครับก็คือตรงนี้ แผงคอตรงนี้เนี่ยเป็นอลลอยนะครับแกะตรงนี้ออกก่อนเลยกัน อันนี้คือเป็นเหมือนอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปทั้งรูปเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ซึ่งจะคล้ายๆกับวัสดุตัวนี้เหมือนกัน นะครับมันจะไม่เป็นเหมือนเนี่ยถ้าเทียบกับงาน ของบ้านของ Honda ตัวเก่านะนี่มันก็10 ปีแล้วเนาะ จะไปเทียบกันไม่ได้ผมไม่รู้ว่าคนที่ใช้รุ่นใหม่เป็นยังไงนะ ก็แต่คิดว่าคล้ายๆกันแต่ก็เอาแต่ของ XMAX สวยนะ XMAX อันใหม่สวยนะงานก็จะเป็นวัสดุประเภทงานหล่อ เหมือนกันกับตัวนี้ ลักษณะงานหล่อตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนไม่รู้บอกหรือเปล่า มันก็เจาะรูให้เรียบร้อยเห็นไหมมันมีเจาะรูสำหรับ แล้วก็มีเจาะรูตรงเนี้ยพอเราจับเสร็จแล้วเนี่ย มันมียางปิดอีกอันหนึ่งนะ เห็นไหมมันมียาง ปิดเพราะฉะนั้นลักษณะเวลาการจับมันก็รู้สึกกระชับมือมากกว่า นะครับรู้สึกว่าถ้าเราจะต่อแหลกข้างนะครับของแชทเนี่ย มันจะมาต่อจากน็อต2ตัวเนี้ยมันจะต่อแหลกได้แล้วก็อีกตัวที่3ก็น่าจะไปยึดจับกับบริเวณนี้ นะครับก็ใส่แหลกข้างแชทตัว SS 35 SS 36แล้วก็ SS 27หรือ23มานะและต่อได้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตรงเนี้ยผมว่ามันร้อนไปนิดนึง มันร้อนไปนิดนึงแต่ก็ไม่ทันลวกนะครับแต่ก็ร้อน วัสดุที่ ตัวหนึ่งก็คือตัวท่อนะครับ ท่อเห็นไหมฮะ ท่อคอท่อมาจนถึงตัวท่อเลยเนี่ย ผมว่ามันสแตนเลสนะ ใช่ไหมฮะคือถ้าเป็นงานเหล็กอ่ะส่วนใหญ่เขาจะทำสีรมดำให้มันเห็น แต่ตัวเนี้ยนี่คือโชว์เนื้อโลหะเลย นะครับ ระบายความร้อนได้ทั้งคอท่อทั้งท่อ เป็นสแตนเลสนะใครผิดถูกยังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้ผมไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ ก็ลองดู แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ABS ABS อีกตัวหนึ่งงานหล่ออีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงคือตัวขาตั้งตัวนี้มันเห็นไหมครับว่ามันเป็นงานหล่ออีกชิ้นหนึ่ง นะครับมันจะไม่ใช่ขาตั้งเหล็กที่เหมือนกับเนี่ยเหล็กเชื่อมแบบนี้เหมือนตัว Forza รุ่นเก่านะครับต้องบอกว่ารุ่นเก่า อันนี้เป็นเหล็กนะมันจะเห็นสังเกตง่ายๆมันจะมีรอยต่อรอย แต่ว่าตัวเนี้ยอย่างขาไอ้นี้ขาเหล็กนะฮะขาเหล็กแต่อันเนี้ย คือผมกลัวอะไรรู้ไหมเวลาผมไปจอดตามสถานที่ที่มันแบบว่าที่จอดรถตามห้างฮะมันแน่นมากๆเนี่ยพอมันแน่นมากๆเนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำบ่อยๆก็คือผมต้องเอาใช้ขาตั้งเนี่ยเป็นจุดหมุน แล้วก็จับรถตัวเนี้ย เพื่อที่จะหมุนรถเพื่อกลับรถเปลี่ยนเวลาที่เราจะ ออก เปลี่ยนทิศทางรถนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะรับน้ำหนักมากผมไม่รู้ว่าการที่มันเป็นโลหะหล่อเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่คุณสมบัติมันเนี่ยจะแข็งกว่าพวกที่มันเป็นเหล็กแบบนั้นนะฮะมันจะทำให้มันหักง่ายหรือเปล่าอันนี้ข้อกังวล อันนี้ก็เป็นตัวหล่ออีกตัวหนึ่ง นะครับเขาก็เน้นแต่งานเขาก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่ถือว่าแย่ ตรงนี้รอยเก็บสีหรือเปล่า หรือว่าเป็นเนื้อ ก็ฝากลองดูฮะ โดยรวมผมว่าก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ วัสดุของตัว ด้านในนะครับเนี่ยผ้าตัวเนี้ย อันเนี้ย นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจมากและรู้สึกว่ามันพรีเมียมมาก นะครับวางแล้วรู้สึกเหมือนเราทนุถนอมเหมือน วางของของเราเนี่ยคือของของเราที่เอามาวางเนี่ยมันเป็นของมีค่าไปเลยอะ เวลาที่มันมีอะไรแบบเนี้ย นะครับสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นอื่นๆก็ที่ต้องไปซื้อนวมมาบุ อันนั้นมันก็ดูเหมือน มันไม่ดูดีอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าอันนั้นไม่ดีนะมันก็ทำได้อรรถประโยชน์ของมันอ่ะผมบอกอย่างหนึ่ง ไอเนี้ยช่องเนี้ย ไม่ร้อนนะครับแปลกมากคือมันไม่ร้อน ไม่รู้เขาทำยังไง ไม่รู้เขาถ่ายเทความร้อนจากตรงนี้มายังไงนะครับ ที่มันปล่อยออกมาทำให้ความร้อนมันไม่สะสมตรงนี้ แปลกมาก จะบอกไม่ร้อนไม่ได้ต้องบอกว่ามันร้อนน้อยกว่าตัวนี้ เยอะมากๆนะครับ ร้อนน้อยกว่าเยอะมากๆ ก็ใครสายอุ่นแกงนะครับ ที่จะเอาแกงอุ่นตลอดเวลาอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องผิดหวังนิดหน่อยนะครับ วัสดุอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเบาะ นะครับ ตัวนี้ดูเหมือนยางนะครับ เขาบอกว่าเป็นเบาะแบบ vacuum นะครับ แต่ก็แอบมีรอยเย็บตรงนี้อยู่นะ ไม่รู้ vacuum ในลักษณะไหน แต่บอกไว้เลยว่านุ่มมาก ต้องไปลองนั่งเองจะรู้ว่ามันนุ่มมาก แล้วมันก็เด้งตูดดีมากเลยครับ ตรงนี้ช่วยนวดตูดดีมาก ต้องไปลองนั่งเองอ่ะ ไม่รู้จะว่ายังไง คืออันเนี้ย ฟองน้ำหุ้ม PVC เนาะเราเข้าใจ feeling มันอะ ตอนใหม่ๆมันก็ไม่ได้นวดดีขนาดนี้นะไอ้นี่มันนวดอ่ะ มันไม่มีแรงต้านเวลากดลงไปเพราะฉะนั้นเวลาเอาตูดพักตรงนี้นะครับเอาสะโพกพักตรงนี้ มันจะมีแรงต้านเข้ามาเหมือนช่วยกดสะโพกของเราอ่ะรับเลยอ่ะมันนุ่มมาก นุ่มแต่ไม่เด้งนะครับ ไม่เด้ง ก็ อันนี้เบาะต้องมาดูเองนะครับ นี่คือวัสดุหลักๆที่ผมมีความประทับใจนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่มันก็เหมือนกันนะเป็น ABS เป็นพลาสติกทำสีนะครับ เป็นยางเป็นอะไรเป็นเหล็กหล่อแล้วก็เป็นเหล็กเชื่อม ก็พอๆกันอีกตัวหนึ่งผมอยากให้ดู อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับวัสดุ แต่ไม่รู้ว่า จะพูดถึงลักษณะของโช้คตัวเนี้ย จะเห็นว่าตัวกระบอกมันอยู่ข้างล่างนะครับและแกนมันอยู่ข้างบน แล้วเขาก็มีไอ้ตัวพลาสติกเนี่ย หุ้ม นะ หุ้มปิดตัวแกนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นความใส่ใจครับ ผมต้องพูดเลยว่างานของ Zontes เนี่ย เขา มีรายละเอียด กับตัว product เขาค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ อันนี้1ถูกไหม อันเนี้ย2ถูกไหม ลักษณะเนี้ย3เนี่ยวัสดุตรงนี้ อันนี้ก็เป็นงานหล่อ นะครับทำสีสัมผัสนี่ก็ไม่เหมือนกับ แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คืองานเหมือน เนื้อ ครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ ผมจับเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันลื่นมือกว่านะครับ แต่จับอันนู้นเนี่ยมันจะติดมือกว่า เวลาที่ไม่ใส่ถุงมือนะ แต่เวลาใส่ถุงมือไม่รู้สึกไม่แตกต่าง นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเจาะแล้วมันจะมีน็อตสำหรับยึดใส่พวก GPS ขึ้นมาได้ นะครับ ก็ลองดูอีกที ไอ้ตัวนี้เลื่อนได้นะเขาบอกเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แต่ผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ดูจาก ในรีวิวของต่างประเทศ โอเค 14 นาทีแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับทำคลิปให้ดูทุกวันละ 10 นาทีนะครับ ผมรู้ว่าช่วงนี้คนกำลังเห่อ Zontes แล้วมันก็ยังเป็นกระแสนะครับ ข้อดีสำหรับผมก็คือมันก็คงจะได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นนิดหน่อยสำหรับคนอื่นๆ ผมก็มองว่ามันก็คงจะได้ประโยชน์อยู่ ช่วงนี้ผมอยากให้รีบตัดสินใจ ผมจะบอกว่าผมเองเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะครับ เรื่องการ ซื้อขายหรือว่ายอดขายอะไรของเขา ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยรถแม่ง มันคุ้มแล้วล่ะ คุ้มที่สุดในรอบ 10 ปีนี้แล้วล่ะคันนี้ 159,000 คันนี้นะครับ อันนี้ก็ 159,000 ราคาเท่ากัน แต่ตอนนี้ตรงนี้มีส่วนลด 10,000 บาท ซึ่งผมมองว่าส่วนลด 10,000 บาทเนี่ย ส่วนลด 10,000 บาท มันจะไม่อยู่นานหรอกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็รีบตัดสินใจกันให้ดีๆนะครับ ก็เป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบ ผมมีความตั้งใจว่าถ้ามันได้สัก1,000 sub เนี่ย ผมอาจจะทำรีวิวรถรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามันมีคน sub เยอะมากพอนะครับ และถ้าชอบการรีวิวสไตล์นี้นะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ครับป่ะปี๊ยอก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ชมมาถึงตรงนี้ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็คงจะเป็น Zontes เหมือนเดิมแหละ